ครับ สวัสดีครับผมตราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพับแบบกดปุ่ม Auto นะครับผม มีดพับตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เออเป็นยี่ห้อ Protech นะครับ เอ่อรุ่นก็ไม่ธรรมดานะครับ รุ่นตัวนี้ก็ เออเป็นตัว top ๆของเขานะครับผม แล้วก็ตัวกดปุ่มล็อกตัวเนี้ย เอ่อจะมีตัว safety lock มาให้ด้วยนะครับ คือล็อก เอ่อกันใบมีดพับลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ Protech Protech นี่ปกติก็จะเป็นยี่ห้อของ ยู เอส เอ นะครับผม อันนี้ตัวนี้เป็น Copy from China นะครับสำเนาจีนนะครับผม กดปุ่มก็คือมีปุ่ม กดปุ่มตรงนี้นะครับผม กดปุ่มแล้วก็ดีด Auto นะครับผม อันนี้คือตัว slide lock นะครับ ก็ถ้าเรียกตามฝรั่งเลยก็ slide safety lock นะครับ พอเรากดไปปุ๊บ มันก็จะมีสลักเนี่ย ไปยันไม่ให้กดลงไปได้นะครับผม คอนเซ็ปต์มันเป็นอย่างนั้นนะครับผม โอเค เอ่อเป็นรุ่น Protech รุ่น T ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม เอ่อ Copy from China นะครับสำเนาจีนนะครับ เป็นมีดพับ Tactical เอ่อ ตามรุ่นมันเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น Tactical Response นะครับผม ก็ตอบสนองในการทำกิจกรรมที่เป็น Tactical นะครับผม ก็เข้าร่องนิ้วดีนะครับผม จับดีนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ มืออวบๆนี่ก็ไม่เลยนะครับ แล้วก็มีร่องนิ้วให้พอดีเป๊ะนะครับผม โอเค เป็น TR ห้า นะครับ เป็น Tactical Response ห้า เลยนะครับผม ชื่อชื่อเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนความหมายนี่ไม่แน่ใจ กดปุ่ม Auto แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ พอเก็บก็ต้องกดปุ่มก่อน แล้วก็ใช้สองมือนะครับ ดีดนะครับ อ่า จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค อ่า ครับผม แล้วก็เสร็จแล้วก็ถ้าต้องการที่จะใช้ ดูเดือดเลือดพล่านก็ กลัวมันพับลงมาก็สไลด์ล็อกมันนะครับผม slide safety เป็น safety lock นะครับ ก็จะกดไม่ลงนะครับ กดไม่ลงแล้วก็พับไม่ได้นะครับ อ่า แต่ปกติมันก็จะแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะยังไง ถ้ากลัวมีปัญหาว่าไปพลาดโดนกดปุ่มโดนแล้วมันจะพับลงมาก็เราก็สไลด์ปิดไป อันนี้คือข้อดีของเอ่อรุ่นที่ตัวตัวโปรหรือตัวท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับผม เอ่อเนื่องจากกลไกแล้วก็วัสดุเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราต่อเรื่องใบเลยนะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ Protech ยู เอส เอ นะครับ อันนี้ Copy from China นะครับสำเนาจีนนะครับ เอามารีวิวให้ดูนะครับ ด้ามเป็นอลูมิเนียมแบบอโน anodize นะครับผม จะเป็นดำเรียบๆนะครับผม ก็เบาวิวนะครับผม ไม่ได้หนักอะไรนะครับ แต่แข็งแรงนะครับ อลูมิเนียมพวกนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็จะมีคลิปให้ คลิปนี้ก็ถ้าเป็นภาษา ฝรั่งก็จะเป็น Deep Carry Clip นะครับ Deep Carry Clip เนี่ยความหมายคือ พอเสียบลงไปสุดกระเป๋าแล้วเนี่ย มันจะแทบจะไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ด้ามจะโผล่ขึ้นมาอยู่แค่ปลายด้ามนี้เดียวเองนะครับผมอ่าอันนี้คือความหมายเขานะครับ ก็คือพกพาทุกวันแล้วก็เสียบลึกนะครับผม อ่าถ้าแปลเป็นไทย อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นคลิปหรือกิ๊บนะครับกิ๊บเสียบมันก็จะสุดเลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้นะครับ ใบเป็นแค่ผิวเป็น stonewash นะครับผม ส่วนตัว ใบเนี่ยเป็น stainless steel นะครับผม ที่เขาระบุไว้เนี่ยจะเป็น CPM-S สามสิบห้า วี เอ็น นะครับ ก็จริงๆมันจะมันคือเอ่อ เงาในตัวครับเป็นวานาเดียมนะครับ แล้วก็ stainless steel ที่ สเปคเป็น CPM S สามสิบห้า นะครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่นี้เราพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่า สำเนาจีนเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนก็จะมาจริงหรือเปล่าเราไม่ไม่ทราบนะครับผม อันนี้ถ้าตามตามสเปคที่เขาระบุไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนด้ามเนี่ยอลูมิเนียมแท้จริงครับผม โอเค กดปุ่มเนี่ย ถ้าภาษาฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า coil spring action ก็คือถ้า ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ กดปุ่ม action ดีดด้วย coil spring ข้างในก็มีมันจะมี coil spring อยู่นิดนึงดีด ดีดให้ใบขึ้นโดยกดปุ่ม ตัวนี้ปลดโคนใบให้มันดีดขึ้นไปนะครับอ่าภาษา ภาษาทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยเลยนะครับ รอบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับผม อันนี้ร้าน ร้านรับเพิ่มให้นะครับ เอ่อมันจะมีเส้นๆอยู่ตาม โคนของความคมนะครับ เกสรอาจจะเรียงกันไม่เรียบเรียบร้อยนะครับ ก็ทางร้านเนี่ยทางร้านก็จะมีวิธีแก้ไขแบบนี้นะครับ ร้านก็มีขายด้วยนะครับ เป็นแผ่นหนังขนาดใหญ่นะครับผมก็ประมาณฝ่ามือนึงนะครับ จะเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็แล้วแต่เพราะว่าเป็นตัดมาแล้วผมก็ ไม่ได้ตัดให้มันเป็นรูปทรงสวยงามนะครับ ได้มายังไงเอาอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่ามันมีพื้นที่ให้เรากวาดถู ในการสะบัดหนังได้เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นการใช้วิธีสะบัดหนังนะครับคราบดำๆเมื่อกี้เนี่ยก็คือ บางบางอันเนี่ยเราต้องการลื่นมากๆ หรือว่าให้ผิวมันเนียนไปด้วยเนี่ย อาจจะใช้บัตโซ เป็นครีมนะครับ ลงบางๆนิดนึง เราก็จะถูมันจะขึ้นเงานะครับ ขึ้นเงาปุ๊บเกสรที่มันอาจจะเรียงไม่เรียบร้อยเพราะด้วยเครื่องจักร ก็มันก็จะเรียงเรียบขึ้นนะครับ อันนี้ร้านก็เก็บงานตามขอบตามโคนของ ตรงคมมาให้นะครับ จะเห็นว่าตรงโคนมันตรงคมเนี่ยมันจะเงาเงาขึ้นมานะครับ อ่าครับผม เห็นเห็นไหมครับ ตรงขอบโคนโคนเนี่ยนะครับผม อ่าส่วน ตรงที่เป็นคมแล้วก็เกสรเนี่ย ก็จะถูสะบัดให้มัน เอ่อเนียนมากกว่าปกติที่มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ก็ จับง่ายๆเบาๆนะครับจับแบบนี้นะครับ ตัดเลยนะครับ ถูด้วยหนังแล้ว หรือว่าสะบัดกับหนังแล้วมันก็จะคมเนียนกริบเลยนะครับผม นี่ลากให้ดูเบาๆเลยนะครับ โอเค ก็พื้นที่จำกัดนะครับ มันอาจจะติดขาตั้งกล้องติดกล่องติดอะไรอยู่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ผมมีแค่นี้นะครับ ในการทำงาน ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่มันคงกริบแล้วล่ะครับผม มาให้ดูอีกทีนะครับ เป็นผิวที่ออกมาเนี่ยเป็นแบบเอ่อ สโตนวอชนะครับ หรือว่าหินล้างนะครับ จะมีลายๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เงาในระดับหนึ่งเลยนะครับผม น็อตข้อพับสวยนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับผม ปุ่มกดนะครับ ด้ามอลูมิเนียมอโนไดซ์นะครับผม มีปุ่มเลื่อนสลักนะครับ เลื่อนง่ายนะครับผม โอเค ท้ายด้ามมี เอ่อ ด้านหลังนี่มีห่วงให้นะครับผม ท้ายมีปูดขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เป็นอารมณ์เป็น Tactical Response อยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่การดีไซน์นะครับผม แข็งแรงทนทานเบานะครับ ไม่หนักนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เป็น Copy from China นะครับ สำเนาจีนนะครับผม สวยนะครับ อ่า อันนี้ก็ร้านก็เก็บงานพวกความคมให้แล้วนะครับ เนียนๆเงาๆเลยนะครับผม ตัดลื่นๆเลยนะครับ เข้ามือดีนะครับ เก็บนะครับ เก็บแล้วเราก็ล็อกอย่างนี้ได้ กดปุ่มไม่ออกนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปกดโดนมันมันจะค้างนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสลักดันที่โคนของปุ่มไว้ ถ้าอย่างนั้น ก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องอขยับมานิดนึงนะครับ ถึงจะกดได้ อ่า อย่างนี้นะครับผม อ่า นะครับผม โอเค สนใจยังไงทักมาได้นะครับ ก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะนะครับ มีเล่มเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทางร้านก็จะเอามา เอ่อ อย่างละเล่มสองเล่มเท่านั้นนะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ นำมาเยอะนะครับ เพราะว่าเป็น งานพิเศษแล้วก็ เอ่อ ราคาสูงนะครับ แม้จะเป็น งานสำเนาก็ตาม ก็ตามนะครับผม ก็ ฝากลองดูแล้วกันนะครับ สนใจยังไงทักมานะครับ เอ่อ ชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้นะครับ ก็จะมีลงไว้ที่ YouTube Instagram Facebook เอ่อ TikTok อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทางร้านก็จะมีที่ Shopee Lazada ด้วยนะครับ ก็เอ่อติดตามชมดูได้นะครับ สนใจยังไงก็ทักมาคอมเมนต์มาได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ติดต่อได้นะครับ ครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ